อ่ะวิธีที่หนึ่งก็คืออะไรเอ่ย หลีกเลี่ยงอะไรคะ อ่ะถูกต้องหลีกเลี่ยงการจับ หูตาจมูกปากสองทำงานที่บ้านนะคะ บางที่ก็ยังให้ไปทำยังทำงานที่บ้านอยู่บางที่ก็ไปทำที่ออฟฟิศแล้วเนาะแล้วก็ใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆเนาะล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สุดท้ายเลยเว้นระยะห่างนะคะ อย่าลืมนะถ้ารอบนี้ระบาดอีกจะหนักมากๆเนาะจะหนักมากๆ เพราะว่าตัวเชื้อโรคมันเก่งมากกว่าเดิม เราต้องใช้คำนี้แล้วแหละ อ่ะ ณ ตอนนี้เรามาฝึก conversation พร้อมกัน นักเรียนสามารถปิดไมค์และพูดตามได้เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะตีนะคะ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับ conver ของเรานะคะ อ่า นักเรียนคะ เรามาเขียนคำยากพร้อมกันค่ะ พร้อมไหมคะ โอเค คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งนะ อาณาจักร คำว่า อาณาจักร นั่นหมายถึงเขตพื้นที่นะคะ โอ้โห เก่งมากเลยเยี่ยมค่ะ คำที่สองนะ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจ คำที่สอง พระราชโอรส พระราชโอรส แปลว่าลูกชายนั่นเองค่ะ เก่งจังเลย โอเคค่ะ คำที่สามนะคะ สถาปนา สถาปนา แปลว่าการแต่งตั้งค่ะ เก่งจังเลย คำที่สี่ค่ะ ก่อตั้ง ก่อตั้ง ก่อตั้งก็คือการสร้างขึ้นมา นักเรียนการสร้างขึ้นมา เยี่ยมมากเลย คำสุดท้าย คำที่ทุกคนชอบ ครูเก๋ก็ชอบ คำว่า อิสรภาพ อิสรภาพ คำนี้หมายถึงทำอะไรก็ได้ อ่า เสร็จหรือยังคะ อ่า เดี๋ยวเรามา มีใครติดคำไหนไหมเอ่ย เรามาดูเฉลยนะ อิสรภาพค่ะ อิสรภาพค่ะ คำที่ห้า ข้อหนึ่งคือคำว่า อาณาจักรค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะ คำที่หนึ่ง อาณาจักรนะคะ ถ้าใครถูกนะคะ ให้นักเรียนติ๊กถูกแบบนี้เลย เดี๋ยวครูเกดติ๊กให้ดูเนี่ย ติ๊กถูกอาณาจักร อืม คำที่สองคำว่าอะไรคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะนักเรียน อ่ะ เก่งมากเลย พระราชโอรสแปลว่าลูกชายเนาะ คำที่สามค่ะ อ่ะ สถาปนาค่ะ คำที่สี่ค่ะ ก่อตั้งคำที่สี่ และสุดท้ายค่ะคำที่ห้าค่ะ อ่ะอิสรภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในห้าคำนี้เกี่ยวข้องอย่างไร กับบทเรียนของเรานะคะ อ่าวันนี้เราเรียนกันเรื่องพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นักเรียนนี่คือ รูปปั้นของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะ ซึ่งเหมือนตามหนังสือนักเรียนเลยนะคะ และ เอาไม่ทันเดี๋ยวครูเกต มีคลิปให้หนูดูย้อนหลังนะลูกนะ เดี๋ยว เราเริ่มเรียนกันเลยเนาะ สำหรับนักเรียนที่ไม่ทันเดี๋ยวครูเก๋มีคลิปให้ย้อนหลังนะคะเนาะ อ่ารูปนี้คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ อ่านว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์อ่านในนักเรียนลองอ่านพร้อมกันสิคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อ่า สมัยแต่ก่อนเนาะ เขาจะเรียกนะคะ ในหลวงผู้ปกครองแผ่นดินว่าพ่อเรียกว่าพ่อสมัยก่อนเลยนะ รุ่นสมัยก่อนพ่อขุนรามคำแหงนักเรียนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้อันนี้คือ ยังไม่บอกดีกว่า อึบไว้อึบไว้ตั้งใจฟังนะเกี่ยวอะไรกับ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยพ่อขุนศรีเนี่ยเกี่ยวอะไรคำว่าพ่อขุนนะคะเอาไว้เรียกเอาไว้เรียกค่ะผู้ปกครองบ้านเมืองผู้ที่เป็นใหญ่นะคะผู้ที่เป็นใหญ่นะคะเขาจะเรียกพ่อขุนพ่อขุนนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราค่ะ จุดประสงค์ก็คือ นักเรียนเข้าใจและตอบคำถามได้ถูกต้อง สิ่งที่ครูเก๋ นำมาสอนนักเรียนในวันนี้คืออยากให้นักเรียน เข้าใจแล้วเพื่อมีใครมาถามนักเรียนและนักเรียนสามารถตอบได้นั่นเองค่ะ อ่าใครที่เปิดไมค์อย่าลืมปิดไมค์นะคะ หากมีข้อสงสัยค่อยเปิดไมค์ถามค่ะ เนาะอ่ะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ เป็น ประถมกษัตริย์แห่งพระราชวงศ์พระร่วง นะคะ คำว่าประถมกษัตริย์ก็คือเป็นคนแรกนะนะคะเป็นคนแรกองค์แรกนะคะ แห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นเหมือนกันนะคะ เป็นรูปปั้นเหมือนกันนักเรียนเคยเห็นรูปนี้ไหม เคยเห็นไหม ตรง ตรงที่ไปชะอำหัวหินน่ะนักเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาจะมีน่ะครูเก๋ก็จำชื่อไม่ได้นะ ตรงเนี้ยประดิษฐานท่านอยู่เป็น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อ่ะ ถัดมาพระราชประวัตินะคะ นักเรียน พระราชประวัติก็คือ ประวัติความ ประวัติความเป็นมานั่นเองค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระนามเดิม นักเรียนคำว่าพระนามเดิม แปลว่าอะไร นักเรียนทราบไหมอ่ะชื่อเดิมถูกต้อง เก่งมากเลย ชื่อเดิม ชื่อเดิม ชื่อก่อน ชื่อเก่า ชื่อแก่นั่นเอง ชื่อว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ ชื่อว่าจำนะ พ่อขุนบางกลางหาวอ่ะ ถ้าสมมุติครูเก๋ถามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระนามเดิมว่าอะไรให้นักเรียนตอบว่า อ่ะ พ่อขุนบางกลางหาวนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ อภิเษกกับนางเสืองนะคะ คำนี้แปลว่าแต่งงาน เนี่ย แต่งงานกัน นี่ คำนี้แปลว่าแต่งงานกัน นี่ครูเก๋ตีกรอบไว้ให้ อ่ะ คำว่าแต่งงานกัน และมีพระราชโอรสสองพระองค์ พระราชโอรสแปลว่าอะไร เมื่อกี้บอกไปแล้วในคำยาก แปลว่าอะไรคะ อ่ะ แสดงว่าพระราชโอรสสององค์ แสดงว่ามีลูกชายกี่คน อ่ะ มีลูกชายสองคนนั่นเอง ถ้าเป็นภาษาบ้านๆทั่วไปบอกว่ามีลูกชายลูกลูกชายค่ะสองสองคน แต่ถ้าเป็นคำราชาศัพท์เนาะ จะเรียกว่าพระราชโอรสนะจ๊ะ เอาไว้ใช้กับพระมหากษัตริย์นะลูก ถ้าถ้าคนธรรมดาเรียกลูกตัวเองว่าอ่าพระราชโอรสมหาเสด็จพ่อ อันเนี้ยนักเรียนตีต่างไว้ได้เลยว่า เอ๊ะ เขาเป็นบ้าหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นกษัตริย์อ่ะพูดได้นะ หรือเรามีโอกาสได้เข้าเฝ้า เราก็สามารถอ่าพูดได้นะคะ แต่ถ้าเรามาพูดกันเองอ่ะไม่ควรนะคะ นักเรียนไม่ควรนำมาพูดเล่นคำนี้นะ อ่ะ ลูกชายคนแรกนะคะ ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง ผู้ที่ประดิษฐ์อักษรไทย นักเรียนจำได้ไหมคะ ตอนอยู่ปสองเราเรียนไปแล้วใช่ไหมอ่าพ่อขุนรามคำแหงคือผู้ที่ประดิษฐ์อักษรไทยก็คือสร้างอักษรไทยมาให้นักเรียนได้อ่านได้เรียนจนถึงปัจจุบันนี้แหละนะคะ เนาะ ถัดมาก็คือพ่อขุนบานเมือง นี่คือลูกชายนะ คนที่สอง พ่อขุนบานเมือง นักเรียน เห็นไหม ลูกเขาอ่ะจะขึ้นต้นด้วยคำว่าพ่อขุน พ่อขุน เพราะอะไร เพราะว่าพ่อเขาเป็นกษัตริย์ ลูกเป็นลูกกษัตริย์นะคะ คนทั่วไปประชาชนทั่วไปก็จะเรียกว่าพ่อขุน พ่อขุนนะคะ อ่ะ ถัดมาพระราชกรณียกิจ นั่นหมายความว่าการทำงานของท่านที่ผ่านมา หรือสิ่งที่ท่านทรงงานนะคะ นักเรียนรูปนี้เป็นอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย นักเรียนเคยไปเที่ยวไหมอ่า ถ้าเราอยากไป เนื่องจากว่าช่วงนี้โควิด ถ้าอยากไปเที่ยวนักเรียนสามารถเข้าไปเที่ยวใน Google ได้เลยนะคะ มีแบบนี้เลยค่ะนักเรียน แต่ถ้าได้มีโอกาสไปเที่ยวจริงๆ สถานที่ตรงนี้สวยงามมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเก่า แต่ก็ยังมีความขลังแล้วก็สวยงามนะคะ ทำให้เราภาคภูมิใจในสิ่งที่บรรพบุรุษก่อสร้างขึ้นมา ทำไมเขาเก่งจังเลย เขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ซึ่งสมัยแต่ก่อนไม่ได้มีเครื่องมือในการทุ่นแรงนะคะ นักเรียน ไม่ได้มีเครื่องจักร แต่ใช้แรงงานคน แรงงานคน ช่วยกันทำก่อสร้างขึ้นมานะคะ อ่ะ เรามาดูกัน เขาบอกว่าการก่อตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี นั่นหมายความว่ากรุงสุโขทัยเป็นเมืองหลวง คล้ายๆกับตอนนี้ปัจจุบันคือกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย แต่ยุคนั้นยุคสุโขทัยก็คือสุโขทัยเป็นเมืองหลวง ก็คืออยู่แถวจังหวัดสุโขทัยนะคะ อยู่ไปทางตอนเหนือนะคะนักเรียน เขาบอกว่าพ่อขุนบางกลางหาว ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นี่แหละ ยังไม่มีการแต่งตั้งชื่อนะคะ พ่อขุนบางกลางหาว ทรงรวบรวมผู้คนยึดอำนาจจากขอม ขอมในที่นี้คือเขมรนะจ๊ะ เป็นผลสำเร็จก็คือไปต่อสู้เพื่อไปยึดแผ่นดินมาเนาะ สมัยแต่ก่อน ถ้าอยากได้ที่ต้องตีกันฆ่ากัน สมัยแต่ก่อนนะ สมัยนี้ทำยังไงคะ ต้องมีเงินถึงจะซื้อที่ได้นะคะ จากนั้นทรงสถาปนา ก็คือแต่งตั้งนั่นแหละ ให้อาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานีก็คือเป็นเมืองหลวงนะคะ ทำให้คนไทยมีอิสรภาพ ก็คือมีความเป็นอิสระเสรี ไม่ตกอยู่ภายใต้ขอม ก็คือไม่ได้เป็นคนรับใช้ของเขมรนั่นเอง ถ้าเราพูดง่ายๆเนาะ สมัยแต่ก่อนนะคะลูก นะคะ ถัดมาค่ะ การรวบรวมอาณาจักรไว้เป็นปึกแผ่น อยากได้พื้นที่ตรงนี้ไปตีไปต่อสู้มาอ่ะได้มาแล้วหนึ่ง ตรงนี้อีกสวยงามไปตีไปต่อสู้มา ก็คือรวบรวมแผ่นดินไว้นะคะ เนื่องจากว่าสุโขทัยอาณาจักรไม่กว้างถูกไหม เป็นเมืองไม่ใหญ่ ถ้าตอนนั้นอยากได้เมืองใหญ่ก็ต้องไปตีไปสู้รบมา พระองค์ก็เลยไปรวบรวมนะคะ ให้มาเป็นอาณาจักรเดียวกัน อาณาจักรสุโขทัยในช่วงนั้นจึงใหญ่ขึ้นนะคะ การทำศึกสงครามนะคะที่เป็นจุดเด่นของท่านเป็นที่เลื่องลือนะคะ ก็คือทำศึกกับขุนสามชน นักเรียนขุนสามชนเป็นชื่อคนนะ เป็นเจ้าเมืองชอดนะคะ เจ้าเมืองชอด อันนี้ชื่อเขานะ ขุนสามชนนะคะ เจ้าเมืองชอดนะคะ นำกองทัพที่มาลุกลานเมืองตากนะคะ จังหวัดตากในปัจจุบันนี้เอง ตากสุโขทัยนะคะ นักเรียนเคยได้ยินชื่อจังหวัดตากไหมอ่าทรงอาจจะยังไม่คุ้นอ่าเดี๋ยวนักเรียนจำชื่อจังหวัดตากไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปเราก็จะมีผู้กล้าเกี่ยวกับจังหวัดตากอ่าเดี๋ยวนักเรียนจำชื่อนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เข้าใจว่าเขามีความเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะอ่ะนำทหารทหารนะคะที่มาลุกลานก็คืออ่าขุนสามชนเนี่ยเอาข้าศึกเอาทหารมาโจมตีและ แล้วทีนี้พ่อขุนศรีกับพ่อขุนรามนะคะ จึงยกทัพไปสู้ ได้รับการชัยชนะขึ้นมานะคะ เหตุการณ์นี้จึงเป็นที่มาของพ่อขุนศรีเพราะอะไรสมัยก่อนถ้าเราไปรบชนะ เราก็จะมีอะไรคะชื่อเสียงนั่นเองถูกไหมอ่าเพราะว่าสมัยก่อนมีแต่การลบราฆ่าฟันกันนะคะ ถัดมาค่ะ การติดต่อค้าขาย ค้าขายในสมัยก่อนก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผาก็คือทำมาจากดินเหนียวนั่นเองค่ะนักเรียน ปั้นหม้อ ปั้นถ้วยชามนะคะ โอ่งไหนะคะ แล้วก็ของป่าเนาะ ส่วนมากสมัยแต่ก่อนมีป่าเยอะไปหาของป่าไม่ว่าจะเป็นล่าสัตว์ เก็บของป่าผลไม้ป่ามาขาย แม้กระทั่งสมุนไพรต่างๆ ก็นำมาขายได้นะคะ คนหมู่บ้านไหนที่มีดินเหนียวเยอะๆ เขาก็ทำเครื่องปั้นดินเผามาขาย หมู่บ้านไหนที่อยู่ใกล้ป่าและป่าอุดมสมบูรณ์ก็นั่นแหละค่ะ หาของป่าล่าสัตว์ทุกอย่าง เขาเอามาขายหมดเลย ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นล้มช้างเอางาช้างมา ฆ่าเสือเอาหนังเสือมา ฆ่าควายเอาเขามันมานะคะ จากนั้นค่ะ ก็จะมีการติดต่อด้านพระพุทธศาสนานะคะ สายลังกา ที่นครศรีธรรมราช นักเรียนเคยได้ยินชื่อนครศรีธรรมราชไหมคะ อ่า มันอยู่ทางไหนของประเทศไทย ทางตอนไหน ทางตอนไหนของประเทศไทย เอ้ย ทางใต้นั่นเองนะคะ นักเรียนเคยได้ยินไอ้ไข่ไหมล่ะ เออ นั่นแหละ อยู่จังหวัดนี้เลย อยู่จังหวัดนี้แหละ อ่ะ ถัดมาค่ะ เขาบอกว่า อาณาจักรสุโขทัยนะคะ ได้รับพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาจากนครศรีธรรมราช นักเรียนสุโขทัยอยู่ทางเหนือนะ และนครศรีธรรมราชอยู่ทางใต้นะคะ ระยะทางห่างกันมากเลย สมัยก่อนไม่มีเครื่องบินนะคะ การเดินทางคือเดินกับขี่ม้า นั่งเกวียนนะ คิดดูสุโขทัยมานครศรีเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะ นักเรียน เพราะไกลมาก แต่สมัยนี้นั่งเครื่องบินแป๊บเดียวชั่วโมงนึงถึงเลยถูกไหมอ่ะ ได้รับอิทธิพลมาจากนครศรีตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ผูกไมตรีกับพระเจ้าสิริธรรมอ่ะ พระเจ้าสิริธรรม แห่งเมืองนครศรีก็คือนครศรีธรรมราชนะคะ มีพระเจ้าสิริธรรมครองเมืองอยู่ที่นั่นนะคะ ก็คือได้ส่งทูตไปลังกาพร้อมกับทูตของนครศรีเพื่อติดต่อคำนี้นะคะ พระพุทธสิหิงค์นะคะ เดี๋ยวครูเกศจะมีรูปให้ดูนำพระพุทธรูปองค์นี้มาประดิษฐานไว้ที่อาณาจักรสุโขทัย เนื่องจากว่าสมัยแต่ก่อนเขามีการต่อสู้กันถูกไหมคะนักเรียน ฉะนั้นแหล่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนสมัยก่อน หรือแม้กระทั่งสมัยนี้ก็คือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะนักเรียน เวลาที่เราไม่สบายใจ เราก็จะไปวัดไปทำบุญ ถูกไหม ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่วัด ไหว้พระสวดมนต์ หรือนั่งสมาธิรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเพื่อให้เราเกิดความสบายใจ สมัยก่อน เวลาที่เขาจะไปสู้รบกัน เขาก็ทำไมคะนักเรียน ไปไหว้พระขอพรเพื่อให้ได้รบ รบให้ได้รับชัยชนะนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือรูปพระพุทธสิหิงค์นะคะ ปัจจุบันนำมาประดิษฐานที่พระที่นั่งพุทธไสยสวรรค์นะคะ ที่กรุงเทพมหานคร ถ้านักเรียนสะดวก หรืออยากไปสามารถบอกผู้ปกครองให้พาไปกราบไหว้ได้นะคะ อ่านับตั้งแต่แต่ก่อนอะ พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ที่สุโขทัยถูกไหม ในยุคสุโขทัยนะแต่ปัจจุบันนี้คือยุครัตนโกสินทร์ก็คืออัญเชิญ พระพุทธสิหิงค์มาที่กรุงเทพมหานครเป็นการเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นับตั้งแต่สุโขทัยจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลามากกว่าเจ็ดร้อยปีผ่านมาแล้ว ฉะนั้น โอ้โห เวียนว่ายตายเกิดประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบปีคนธรรมดาอะ คนคนคนหนึ่งมีอายุอยู่ได้ประมาณอาตีไปสัก แปดสิบเก้าสิบ ปี ผ่านมาประมาณเจ็ดร้อยปีก็ประมาณ เจ็ดแปด ช่วงอายุคนนะคะนักเรียน ยาวนานมาก ซึ่ง ครูเก๋เกิดไม่ทันนักเรียนก็เกิดไม่ทันแน่นอนนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น ข้อมูลนะคะที่ครูเก๋เอามาให้นักเรียนดูเบื้องต้นว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ พระนามเดิมก็คือขุนบางกลางหาวเป็น ปฐมกษัตริย์ แห่งราชวงศ์พระร่วงตามประวัติศาสตร์ของไทยนะจ๊ะ ทรงครองราชย์ตั้งแต่ อ่ะพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ และสวรรคตก็คือแปลว่าตายนั่นเองค่ะ เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะคะ